การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย
ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งสายงานบริหารสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านกอก เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรสถานศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน บริหารงานโดยนายประกายนวสิมมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกอก ในโอกาสนี้ขอเสนอผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ตอนที่หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนกำหนดนโยบายการบริหารด้วยการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ประกาศมาตรฐานการศึกษา และกำหนดค่าเป้าหมายอย่างชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินมาตรฐานการศึกษา ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปี ในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมาย มีการจัดทำแผนกลยุทธ์ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดโครงสร้างการบริหาร และแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย นำแผนปฏิบัติการประจำปีสู่การปฏิบัติจริง โดยการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม มีกระบวนการบริหารจัดการสถานศึกษาแบบบูรณาการ การใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เป็นกลไกในการพัฒนาคุณภาพของงาน ใช้กระบวนการนิเทศและการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ หรือ พี แอล ซี ในการพัฒนา มีการประเมิน สรุป และรายงานผลการดำเนินงาน จัดทำรายงานประจำปี และนำผลการประเมินไปใช้ประโยชน์ต่อการพัฒนาการบริหาร และการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีกระบวนการบริหารการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความต้องการตามบริบทของชุมชน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการ กำหนดขอบข่ายของงาน เพื่อการนำหลักสูตรลงสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจน มอบนโยบายให้ครู จัดทำแผนการสอนที่มีกิจกรรมการเรียนการสอน ให้กับนักเรียนได้ปฏิบัติลงมือปฏิบัติธรรม ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยผ่านกระบวนการสอนแบบออนไลน์ แบบออนแฮนด์ และที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สนับสนุนการผลิตสื่อนวัตกรรม และส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้สื่อเทคโนโลยี ในการค้นคว้าหาความรู้ มีการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนด้วยกระบวนการนิเทศ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการการนิเทศติดตาม แล้วนำผลมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา การบริหารจัดการงบประมาณการเงินและสินทรัพย์ โรงเรียนได้ดำเนินงานตามระบบจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ ให้ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีความโปร่งใสเป็นปัจจุบันและตรวจสอบได้ มีการวางแผนการใช้งบประมาณและเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ตามโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการบริหารและพัฒนาบุคลากร มีการกำหนดมาตรฐานและภาระงาน ตลอดจนส่งเสริมพัฒนาให้บุคลากรมีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่งเสริมให้เข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา และพัฒนางานด้วยกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา สรรหาอัตรากำลังที่ขาดแคลนและตรงตามสายงานการสอน การบริหารจัดการอาคารสถานที่ โรงเรียนได้ใช้อาคารสถานที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตามบริบทของโรงเรียน จัดให้มีห้องเรียนครบทุกชั้น มีห้องปฏิบัติการที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด มีสนามฟุตบอล สนามตะกร้อ สนามวอลเลย์บอล เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง มีโรงอาหารที่มีมาตรฐาน จัดให้มีห้องน้ำ ห้องส้วมที่สะอาดและเพียงพอ สร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และบุคลากรทุกคนได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้านการบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศครบถ้วน เป็นปัจจุบัน มีการออกเยี่ยมบ้านครบทุกคนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ดำเนินการคัดกรองผู้เรียน ศึกษา วิเคราะห์ และจัดเก็บข้อมูลรายบุคคล ดำเนินการแก้ปัญหาตามขั้นตอนระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนตามความเหมาะสม กับบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย เช่น การระดมทุนการศึกษา การจัดหาคอมพิวเตอร์ เป็นต้น ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเอง โดยยึดหลักการประเมินสมรรถนะ จัดทำแผนพัฒนาตนเอง และดำเนินงานตามแผน โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุด ได้เข้าร่วมประชุม อบรมสัมมนา เพื่อพัฒนาตนเอง ให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีทักษะและคุณลักษณะที่เหมาะสมกับตำแหน่ง เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับแก่คณะครู นักเรียน ผู้ปกครองชุมชนและสังคม ได้ส่งเสริมให้คณะครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาตนเอง ศึกษาค้นคว้าหาความรู้พัฒนาทักษะวิชาชีพ เข้าร่วมประชุมอบรม สัมมนา ตลอดจนเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เปิดโอกาสให้คณะครูร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้คำปรึกษา และข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหาการเรียนการสอน หรือพัฒนากระบวนการทำงานของคณะครู งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย จากการปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาด้วยความวิริยะอุตสาหะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจและอุทิศเวลาให้กับทางราชการมาอย่างต่อเนื่อง จึงได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา มีคำสั่งแต่งตั้งให้ปฏิบัติงานตามภารกิจหลักที่สำคัญ ตามนโยบายของกระทรวงดังนี้ เป็นคณะกรรมการกำกับ ติดตาม และรายงานผลการปฏิบัติงานตามนโยบายจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัด คำสั่งที่ ห้าสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นคณะกรรมการกลั่นกรองการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นคณะกรรมการกลั่นกรองการเลื่อนขั้นเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่หนึ่ง ในรอบ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนสุจริต โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนคุณธรรมของศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน โรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนผ่านการประเมินบ้านวิทยาศาสตร์น้อยรุ่นที่เจ็ด และเป็นโรงเรียนแหล่งเรียนรู้ด้านคุณธรรม ตอนที่สอง ในการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ได้ดำรงตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพมาโดยตลอด ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่แสวงหาผลประโยชน์ในงานที่เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และภารกิจที่รับผิดชอบ ปฏิบัติงานตามคำสั่งหรือนโยบายที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด มีความวิริยะอุตสาหะพัฒนาตนเองและพัฒนางาน โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก มีความพร้อมในการปฏิบัติงาน อุทิศเวลาและมีจิตสำนึกและความรับผิดชอบต่อการทำงาน รักษาจรรยาบรรณวิชาชีพ ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รักษาความสามัคคีในองค์กรชุมชนและสังคม เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ขององค์กรและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ